อุ้ยแผ่บางมากทุกคนดู สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้เราจะกลับมาทดลองทำสไลม์จากผงบอแรกซ์เพียวๆ สไลม์จากผงบอแรกซ์เพียวๆแบบไม่คนนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้ววันนี้ส่วนผสมจะมีอะไรบ้างและจะตื่นเต้นแค่ไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะให้เราใช้เอ็มสบู่เหลวล้างมือนะคะ ใส่เข้าไปทั้งหมดสามปื๊ดค่ะ อ้าวไม่ออกหนึ่งสองสามประมาณนี้นะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ให้เยอะ เยอะกว่าอันนี้ประมาณสี่เท่านี่สี่เท่า เสร็จแล้วก็ทำการคนเขาให้เข้ากันค่ะ ให้เป็นจึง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 นะ จึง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 นี่เห็นปะ คนเขาให้ละลายเลยนะคะ เป็นตัวตัวอยู่ละลายยากหน่อยนะ ไม่เหมือนครีมอาบน้ำเลย นี่หลังจากนั้นนะคะให้เราใส่สบู่เหลวลักบินไนท์หรือว่านกแก้วลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันอีกทีนึง คือเราจะใช้ส่วนผสมของน้ำมากกว่าค่ะ สูตรนี้เนาะสูตรที่แบบใส่ผงบอแรกซ์เพียวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่กาวน้ำใสลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ก็ทำการคนอีกทีหนึ่งนะคะ คนคนคน อยากเห็นความใสนั้นจังเลย ตอนแรกว่าจะใส่สีชมพูแต่มันออกสีเหลืองๆแล้วใส่สีเหลืองดีกว่า ใส่สีเหลืองไปหนึ่งหยดนะคะ เพราะว่าสีเหลืองเข้มมาก หยดเดียวก็ เพียงพอแล้ว นี่นะคนเลย เห็นไหม โอ้สวย สีเหลืองสวยจัง เป็นเหลืองมะนาวเนาะสวยจังค่ะ แบบสดใสมาก เหลืองแบบสดใสมากๆ แค่นี้เองนะคะ เห็นไหมมันมีการเกิดเป็นฟองๆนะคะ จะไม่เหมือนสูตรที่แล้วที่เราทำ เราตีให้เขาเกิดฟองแบบนี้ค่ะ ถูกต้องแล้วนะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนเราก็จะใส่ผงบอแรกซ์ลงไปนะคะ นี่ผงบอแรกซ์ของ Papapha เนาะมีขายด้วยนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ใส่ไปโรยๆเหมือนเราใส่เกลือเลยค่ะทุกคนโรยแบบนี้โรยให้ทั่วๆหน้าประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องคนนะ นี่ใส่ประมาณนี้โรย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  ปล่อยทิ้งไว้เพียวๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าต้องปิดฝาลงไปด้วยค่ะ ปิดฝา ทิ้งไว้ไม่ต้องไปขยับนะคะ ทิ้งเอาไว้ทั้งหมดสี่วันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ทาดาตอนนี้นะคะสไลม์ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคิดว่าจะเป็นก้อนไหมเดี๋ยว Papapha จะลองเอียงให้ดูนะหนึ่งสองสามว้าวพี่พาเป็นแน่นอนเป็นแน่นอนเฮ้ยไหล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 อยู่ค่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นเนื้อสไลม์หรือเปล่า เอ๊บ จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย <gasps> เป็นสไลม์ทุกคนดีอ่ะ ดีมากๆเลยอ่ะเทลงมาเทลงมา ฝนเทหอม หอมมากแต่พา นุ่มมากดูดิ นุ่มมากๆเลยไม่ได้ยินเสียงจิ้มเลยไหมอุ้ยแผ่บางมากทุกคนดูโอ้ยเนื้อดีมากอ่ะ เนื้อดีมากหอมมากๆเลยอ่ะทุกคนหอม และเนื้อนุ่มนิ่มมากอ่ะดูดิจิ้มไม่มีเสียงเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแผ่บางอย่างเงี้ยนะเอาไปเล่นกับพัดลมได้เลยนะทุกคน หรือว่าเอาไปเป่าลูกโป่งก็ได้นะเนื้อดี มันเวางามมาก <laughs> มันเวางามก็มา ดูดิ โอ้ยหอม มันมันตึงมากนะเนื้อตึงมากพอดึงแบบอย่างเงี้ยมันมันไม่ขาดอ่ามันขาดแบบนี้มันไม่ขาดแบบเป็นลุยๆอ่ะทุกคน แบบขาดแบบเหนียวเหนียวเหมือนเส้นขนมจีนเลยค่ะ <laughs> ดูดิ ขาดแบบเหนียวเหนียวแบบเนี้ยค่ะมันไม่เหมือนแบบเราใส่บอแรกโดยตรงอะมันจะไม่ขาดแบบนี้นะมันจะขาดเป็นแบบเออเขาเรียกไงเป็นลุยๆอ่ะมันจะไม่แบบยืดขาดประมาณนี้เนาะโอ้ยเรียบร้อยแล้วสรุปว่าทำสำเร็จนะคะการทดลองของเราวันนี้ไม่เสียเปล่าค่ะทุกคนถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆเนาะเดี๋ยว Papapha จะเอาอะไรดีๆเด็ดๆอย่างนี้มาฝากทุกคนอีกแน่นอนนะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ว้าวเนื้อดีเนื้อดีเนื้อดีนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหอมมากเลยอ่ะ โอ้ยหอม บีบมันมากเลยอะดูดิ ว้าย เลิศ โอ้ยเหมือนเนื้ออะไรนึกออกแล้วเหมือนเนื้อเอ่อ เนื้ออะไรนะ เนื้อน้ำลายเอเลี่ยนใช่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 เหมือนเนื้อน้ำลายเอเลี่ยนเหมือนเลยเหมือนเลย มันเหมือน